ไม่ดีขายดี นั่นเรียกว่าลงทุน700ขายได้430ขายไม่เม็ดเม็ดเด็กไม่เตียงนุ เห็นได้430มันเส้นเหลาแลเต็ง พอดีปีก็ไม่ออกเบี้ยเลี้ยงดีพอดีลืมดอกแจก็เอาเปล่าตังไม่ได้พอดีพอดีเป้จะได้ไม่ดีจริงพอดีเป้ แต่ก็ว่าแหละพอยังตังมากินร้านเดินนู่นร้านเราเดี๋ยวเส้นใหญ่มาแล้ว กูได้แรงกะลาออก นั่นเองชอบรอยอ่ะ ไอ้ปันนี้นะเนี่ยไอ้เหลืองนุยนี่ไอ้เหลืองเงินนี่คอยว้าเดี๋ยวไป ตุราเดี๋ยว คุยมาตามมึงนี่ไปตุราตุราได้แล้วหลักวัว หลักวัวแต่อย่าลักเลยแต่เงือว่าจะไม่นี่อย่าลักแล้วแหละ จะไม่เราเบาๆหลักวัวนุกอีตายเด็กเล่นพอจึงหลักวัวพอเจ้าว่ารู้ว่าทุกหลักใจทุกตามตีล้อเพื่อนตีล้อ กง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 ตีล้อตามมากู้โจรเลย แต่แล้วโบในหมู่บ้านก็ตีล้อก้านกันกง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 บ้านนู้นกงกงวันนี้กงกงล้อบ้านกำนันเชียงเจ้าเดี๋ยวเปือนกรุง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 บ้านไหนบ้านกลุ่ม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 กันในตั้งหมู่บ้าน ตีล้อตีล้อมัน แต่บทรู้จุงออกจากในหน้าล้อดังตะบ้านแกก็ตามเรารำเหมือนระนาดดีเก้เหมือนเจ้าคนปอละงัวกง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 ล่อตีการรับกัน เรารำมัวแล่หลุงเพียบฮ่า แต่วันนี้ไม่แล้วแหละกรุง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 กันไม่แล้วไปละกูซอยกูรักแล้ว พอจุงออกจากบ้านเงียบปึ๊ด เงียบปึ๊ดกันนี่บุกปูใหญ่บุก เจ้าหน้าที่หมู่บ้านเลย จากหมู่3เรียกหมู่4ว2เปลี่ยน เงียบปึ๊ดบัดนี้มีคนลักวัวกำลังว15ไปทางทิศตะวันออก เดี๋ยวใจเหนือนบอกขึ้นต้นดำยืนขุมกำขุมกำคอยไม่นายกับเจ้าหน้าที่เต็มพื้นแล้ว กูขึ้นหัวเก้ป่าแหลนวะ หัวป่าแหลนวะนี่ไปโรงพักนู่นเลยโอ้ เอาตะคอยจำนวนกันแล้วไปเยี่ยมหนาเศร้าเดี๋ยว ใครวะหนาเศร้า หนาเศร้าได้แล้วแม่น้องเกลี้ยงที่ว่าแกไม่บายบ่ได้น้องเกลี้ยงมันเด็กดีในบ้านน้องล่วง อ่านเคยบ้านเคยมันก็ช่วย ยาลากาไม้ตากบาดเดียวไปเลยไปปลื้อเด้ นี่เมียตั้งสื่อสารแล้วนี่กู ซอย แต่มันแป้งนี่พอเจอใจกระตุกหยุดมาไปกระตุกปลอดมึง หมดสิ้นกันตีน้องมอเตอร์ไซค์ว้า จดหมายหนึ่งใบจากบริษัท ชี้แจงเป็นเหตุเป็นผล ขีดเส้นใต้มาสองบรรทัด อ่านชัดๆยึดมอเตอร์ไซค์3 เดือนกว่าฮอนด้าไม่ได้ผ่อน โอ้บังออนเดี๋ยวนี้น้องจากพี่ไป อยู่บ้านนอก น้องบอกว่าทนไม่ไหว อยู่บริษัทเขาขัดจนใหม่ บายใจน้องฮอนด้ารีม สีแดงแต่งตา ไม่พูดกับเรา ลืมแล้วหรือเขา เจอเราไม่มีรอยยิ้ม อยู่กับเรา น้ำมันไม่กินจนอิ่ม เดี๋ยวนี้ไม่มีสนิม น้องอ่อนดาริมไม่ยิ้มกับเรา หม้อไฟถูกตัดอัตคัดเหลือเกิน ชอบมันบังเอิญต้องมาอับเฉา6 เดือนเราไม่ได้เสีย ไม่เบี้ยคนจนอย่างเราเขามาเอาหม้อไฟไปเลย มันมืดสนิทตั้งบ้าน เดินลอกวันก็แหล่ไม่เห็นเลย เกียงปองตีหัวเสียแล้วตั้งถือเตียนเราก็ไม่มีเลย นิจจาลำบากจังเลยโอ้โตเอ๋ยไม่มีแสงไฟ ซ่านกระหมดรถกระตกหยุด จับใจพืดพืดอันไปหาใคร เบอร์ยิงเจอยิงกินตุกหวดมันปวดสาวไม่รู้ทำไม ยางก็ยังพลัดไป เบิกหน้าไม่รู้เบิกกันต่อได้ ราคาไม่รู้ขึ้นต่อได้ ทำไมก็ไม่เห็นใจพวกเรา ไรไม่ได้สักโล35เห็นใจแต่นะเจ้านาเจ้า ถ้ามี2124กล้องติด2125และแต่ว่าบ่เรา แต่ยางของเราโลเยบแอดเม็ดน้ำยาง นั่งวันตารัฐบาล สงสารสงสารเรานี่หมดทาง อย่าไงไปหลักหัวลาวเพราะอาชีพข้าวสวนยาง ทำไมเห็นใจ ตะเลิงจะเตะจะไตตะวีมีใจใจโย ไม่รู้เพลงใต้ใหญ่เลย ไอ้ไรบายใจกูดิ มึงแน่คนหญิงทำใจอันไปปลาไหนทำใจอันไปปลาไหน เวรกรรมกูแล้ว ไปเยี่ยมไอ้น้องเตียงมันสักเดียวคอยลบมาคิดกันเรื่องนี้เวลาปันนูเราเจ็บไข้ได้ป่วยมันมา พอรู้ว่าแม่ไม่บายแล้วกันนี้เราไปแล่สักเดียว เดิน ไอ้น้องเตียงซักโลกหน้าเจ้าอยู่มู่ทิพย์ตำบลน้องหลวง แล้วก็มู่ทิพย์กูว่าอะไรเดิน กลางเตียงนี่เดินจ้ะ เดี๋ยวว่างนี้ก็ซาดน้ำไม่ดีซาดน้ำตรงกลาง ซาดน้ำมันดีแหละเต็งแต่ว่ากูกลัวแล้วเรื่องเด็กซาดน้ำเบอร์นี้ เอ้ยไม่ใจยังน้ำบ่อ นั้นซาดกูก็น้ำเท้าก้าวหยดออกแกนไปให้นึง แล้วน้ำเท้าซาดเรือมันหมาไม้น้ำบ่อ ตั้งหัวใจบาปสัตว์ลุงกับน้ำเท้าตรงกลางวะ น้ำมันกันแล้วจำเท้าอยู่หลังอ้าว ว่างๆแต่วันนี้ ตีน้ำแกงเหมือนใจมาตั้งตุ้งบึ้ม นั่นว่าชื่อเจ็ดปีแล้วที่หน้าโยงใจต้องรับไม่ปลอดราดน้ำกันนี่ เปลือ ชาติน้ำมันตามลักกันคือรดน้ำปลาในวัดเจ้าคอนแล้วก็ปอนปลาตรงก็อาบน้ำปลาแล้วรดน้ำผู้อาวุโสก็อนุญาตกันว่าคุณน้องน้องจูนารีไปรดน้ำทักทีน้องนะ พี่จะรดเบาๆพี่จะค่อยๆรดค่อยๆค่อยๆ เขารดกันด้วยเหตุผลแต่วันนี้เด็กมันไม่เข้าใจเพราะผู้รักผู้ใหญ่ไม่ได้สอน ยืนกระเตะตามแยกแล้วก็ตักน้ำใส่ตั้งแล้วคนไปตักมาแต่โรงปีเส้นดำปึ๊ดเลย ปั๊มก็ไปเหมือนครูใหญ่ได้ลาโรงเรียนอาทิตย์ซอยเด็กซาดกันน้ำปีเส้นก้าวตาพลัดรถเลย สงกรานต์หลวงสงกรานต์หลักคนแก้มาเจียวน้ำน้อยเดียวได้ตุ้งซาดบึ้มเขาเลย กระน้ำเหมือนกัน ก็เตือนมันเตือนเพื่อกับมันสัตว์ก้าวหยอดออกแล้ว เม้นในรถตะกี้เปื้อนแต่งเนื้อแต่งตัวตุ้งน้ำแกงบึ้มเข้าไป ไอ้บ่าวนูอันนั้นมันก็วิบเหมือนกัน มันก็จัดการเอาน้ำมึกใส่เข้าไปในช่องโชคมันซาดล้อไปช่องนัดแกงกันทางบ้านเฮ้ยเลยหัวเลยป่ะ ไม่ต้องเดินไป ไปกับกูนี่กูไม่มึงเดินไปยาหลักการเจอรถอะไร มาใจมึงกลับไม่เฉืองมึงว่าเธอใจกูไม่สร้างนี่กูสร้างบ้านคนตกเปียกแดดออกร้อนซื้อแล้วมันเป็นรถป่ะ กระบะ กระบะกูไม่ซื้อในชีวิตนี้กูจะไม่ขึ้นกระบะเด็ดขาดป่ะใช่ กูขึ้นกระบะกูใหญ่เหมือนขึ้นนกคนแกหนังหน้าจ้องกูหนังลั่งหลอ ก็ตามเราด้นออกมาพันไปใกล้หน่อยมึงแหล่ดิ เวรกรรมเลย เอ้กูยังคิดไม่ถูกกับมึงหน้าเหมือนม้าวะหน้าม้าหน้าเหมือนมึงอ่ะ กูไม่ซื้อเจอเลยหนังล้อก็เผือนแล้วมาปัน มันชื่อรถเก๋ง รถเก๋งเด็กคนเจอประเจิดอยู่จอกที่แบนใกล้มึงกันนั้นเบนกันนั้น รถเก๋งกูไม่ซื้อบ้านน้องล่วงล้นไม่ลาดยางทางเป็นโคลนรถล่างกันเลย เอาแล้วไปปลื้อกระบาไม้ เดี๋ยวใจไม้รถเก๋งไม้ยังไม่เดินไปปลื้อแลนนี่ไปว่างไม่ทันกำออกครับบอกอ่ะ งอซอกยอตาใครนี่บอกว่าใจห่วงกอง เหมือนพี่น้องมีสบาย